สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคมนะครับเกาะติดข่าวสารประจำวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเช่นเคยวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของวารานนะครับนิดหน่อยแล้วก็มีมาร์เซียลกับป็อกบาอัปเดตล่าสุดมาฝากกันแล้วก็รวมไปถึงทีมชาติอังกฤษที่นักเตะแมนยูไปร่วมแข่งขันด้วยนะครับก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูแล้วก็ฝากสปอนเซอร์เป็นยาธาตุจอมทองและยาถ่าย123ใครสนใจต้องการสั่งซื้อสามารถติดต่อและติดตามไปที่ 3 ช่องทางในภาพได้เลยนะครับมีทั้ง Facebook Line แอดและเบอร์โทรศัพท์นั่นเอง เราได้คู่ชิงสำหรับฟุตบอลยูโร 2020 ปีนี้แล้วนะครับก็เมื่อคืนทีมชาติอังกฤษลงสนามพบกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับต้องตื่นมาดูเพราะว่านักเตะแมนยูลงสนามช่วยทีมชาติ 2 คนด้วยกันเป็นตัวจริงนะครับก็ได้แก่แฮร์รี่แม็กไกวร์กับลุคชอนะครับตำแหน่งแนวรับน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นฟอร์มของมาคัสแรชฟอร์ดกับเจดอนซานโชในนัดนี้นะฮะนัดที่แล้วซานโชเนี่ยตัวจริงจี๊ดจ๊าดแต่ว่านัดนี้โดน drop ไปอีกครั้งหนึ่งเป็นโอกาสของบูกโยซาก้านะครับ กลายเป็นว่าอังกฤษทำสำเร็จนะฮะเอาชนะเดนมาร์กไปได้ด้วยสกอร์2-1 ภายใน 120 นาทีนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการเมเจอร์ได้สำเร็จในรอบ 55 ปีเป็นครั้งแรกเลยนะฮะโดยมาได้ประตูชัยจากการซ้ำจุดโทษของแฮร์รี่เคนนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะฮะก็ยิงครั้งแรกติดเซฟแต่ว่าตามซ้ำได้จ่อๆเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดเราจะพูดถึงนักเตะของเราแม็กควายเอาจริงๆผลงานดีมากเลยนะฮะแข็งแกร่งในแนวรับเหมือนเดิมและตัวเลขที่ปรากฏออกมาในการคำนวณแล้วก็น่าประทับใจมากๆเข้าสกัดบอล2ครั้งตัดบอลนะครับหรือว่า interception เนี่ย5ครั้งแล้วก็มีการเคลียร์บอลอีก5ครั้งด้วยกันถือว่ามีบทบาทเยอะมากๆกับเกมรับนะครับคนในภาพก็เล่นดีเหมือนกันนะครับดีแคนไรซ์ แล้วก็ส่วนฝั่งของแม็กควายเนี่ยอย่างที่เราบอกเขาจะชอบมีส่วนร่วมกับเกมรุกด้วยเมื่อคืนก็มีขึ้นมาลุ้นทำประตู3หนนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกโหม่งนะครับแม็กควายก็ยังผลงานน่าประทับใจเหมือนเดิม ส่วนทางด้านของลุคชอนะครับอีกคนนึงก็ครอสยับเลยครับเมื่อคืนนี้ผลงานยังคงดีต่อเนื่องจัดไปในการครอสเนี่ย8ครั้งนะครับเข้าเป้า3ครั้งแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่ายังไม่มีลูกไหนที่ถูกแปรเปลี่ยนเป็นประตูจากเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเมื่อคืนก็ครอสไปสิเพื่อนก็ยังทำได้ไม่เข้าเป้านะฮะแต่เกมรับสำหรับลุคชอก็ยังช่วยแผงหลังได้ดีเหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการบุกขึ้นมาแล้วก็ลงไปช่วยรับกันหลายครั้ง แต่จริงๆเมื่อคืนนี้ มันเหมือนเป็นเกมโชว์ skill กองหลังนะครับเพราะว่าแนวรับของฝั่งนอกจากอังกฤษแล้วนะฝั่งเดนมาร์กหลายๆคนก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นซีโมนเคียร์ ถ้าเกิดไม่นับ own goal นะทั้งเกมเขาเล่นดีนะครับแล้วก็มียานิกเวสเตอร์การ์ดของเซาท์แฮมป์ตันนะโอ้โหเมื่อคืนนี้ตัวใหญ่มากนะครับเล่นได้ดีในการรับมือปีกของฝั่งอังกฤษนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนในภาพแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับโอ้โหบินเซฟตั้งกี่รอบเมื่อคืนนะฮะเซฟไป9ดอกเต็มๆแล้วก็ลูกนี้ในช่วง90 นาทีนะครับมีบินปัดลูกโหม่งไปลูกหนึ่งสวยมากฝีมือเนี่ยหลายๆคนก็ยกย่องว่าตามรอยพ่อมาติดๆเลยนะครับแคสเปอร์กับปีเตอร์เนี่ยเก่งทั้งคู่นะครับ สุดท้ายแล้วต้องยินดีกับแฟนบอลอังกฤษด้วยนะฮะต่อจากนี้คงต้องเชียร์แล้วแหละตอนแรกก็ไม่เชียร์หรอกอยากให้กลับมาไวๆแต่ตอนนี้ต้องเชียร์แล้วนะครับเพราะว่านักเตะแมนยูก็ไปกันหลายคนนะ แต่ว่างานนัดชิงนะครับเจออิตาลีงานยากโคตรๆแน่นอนนะครับสู้ๆต่อไปแล้วกัน ข้ามมาดูที่ข่าวซื้อขายหน่อยนะฮะการเสริมทัพเรื่องแรก เป็นขาออกนะฮะล่าสุดทางด้านของดีนโจนส์นักข่าวจากยูโรสปอร์ตนะครับก็ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของอองโตนี่มาร์เซียลนะครับว่าน่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้และจะมีมาคัสแรชฟอร์ดเข้ามาเป็นปัจจัยหลักในเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับการตัดสินใจของสโมสร คือดีนโจนส์ให้ข้อมูลเอาไว้ครับบอกว่ามาร์เซียลยังคงเป็นนักเตะคนหนึ่งที่สโมสรของเราหวังจะปล่อยออกไปนะครับคือน่าจะไม่ได้มีผลงานที่ดีเดย์เหมือนปี 2 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับปล่อยดีกว่า คือถ้าเกิดยังหาผู้ซื้อไม่ได้นะครับแมนยูก็อาจจะทำการปล่อยยืมเพื่อเป็นการลดภาระค่าเหนื่อยนะครับเพราะมาร์เซียลก็รับค่าเหนื่อยระดับ 200,000 ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วน่าจะไม่ค่อยได้ลงก็เลยปล่อยยืมดีกว่าแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวรุกเด็กๆได้ขึ้นมาทำผลงานด้วยนะครับเพราะว่าตัวรุกเนี่ยดันขึ้นมาหลายคนมาก อามัดโชล่านะครับฮันนิบาลเมชบี้พวกนี้สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง อีแลนกาด้วยเนาะ แต่ว่าปัจจัยหลักๆในตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการผ่าตัดของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับสิ่งที่ดินโจนส์เขาบอกมาถ้าแรชฟอร์ดตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ผ่าตัดตรงไหล่นะครับแล้วสามารถลงสนามให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่อง การปล่อยมาร์เซียลก็จะยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับเพราะแรชฟอร์ดมันลงได้อยู่แล้วอะมาร์เซียลก็โดน drop อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดแรชฟอร์ดเกิดต้องผ่าหัวไหล่เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับซึ่งอาจต้องพักยาวถึง2เดือนอ่ะอันนี้แหละจะเป็นโอกาสที่มาร์เซียลจะได้อยู่กับทีมต่อไปนะครับเพราะมาร์เซียลก็สามารถเล่นทดแทนตำแหน่งของแรชฟอร์ดได้ตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ ซึ่งตัวดีนโจนส์เองเขาก็คิดว่า แฟนแมนยูเนี่ยน่าจะได้คำตอบในเรื่องนี้เรื่องการปล่อยมาร์เซียลออกจากทีมในอีกประมาณ2สัปดาห์ข้างหน้านะครับก็คือหลังจากแรชฟอร์ดจบภารกิจทีมชาติแล้วทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยน่าจะมีการมานั่งดีไซน์หรือว่าตัดสินใจกันว่าเอาไงกับมาร์เซียลดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมอยากให้เก็บเอาไว้ก่อนนะยังไม่อยากให้รีบปล่อยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่า squad depth เป็นปัญหาของเราตั้งแต่ปีที่แล้วอะ คุณภาพก็เรื่องนึงแต่ว่าจำนวนมันก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดจะปล่อยผมว่ามันก็ ทำให้เรากลับไปสู่เรื่องเดิมอะปัญหาเดิมก็คือ เราไม่มีนักเตะให้ใช้ได้อย่างเพียงพอผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าดูฟอร์มสักปีนึงแล้วปีหน้าถ้าเกิดยังไม่ เรียกฟอร์มกลับมาได้อ่ะปล่อยพร้อมกับคาวานี่เลยแล้วก็ซื้อเกรด A เข้ามาคนใหม่นะครับจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วแต่ความคิดเห็นนะครับลองบอกมาแล้วกันว่าคิดยังไงกับมาร์เซียลแต่ผมว่าส่วนใหญ่เท่าที่เคยซาวเสียงมาก็จะบอกว่าปล่อยแม่งเถอะ <laughs> ยิ่งปล่อยขาดเอาเงินได้เลยเนี่ยยิ่งดีนะครับอันนั้นมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าผู้ซื้อใครจะเข้ามาซื้อในซัมเมอร์นี้นะครับยากนะ ส่วนอีกคนนึง ที่อนาคตก็ยังคลุมเครือมากๆนะครับมากๆเลยก็คือรายของปอป็อกบานั่นเองนะล่าสุดทางเลอกิฟนะครับสื่อเจ้าใหญ่ของฝั่งฝรั่งเศสเขาก็รายงานครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงคิดการใหญ่ในการดึงตัวป็อกบาไปร่วมทัพจริงๆนะครับในซัมเมอร์นี้แล้วตัวนักเตะก็รู้สึกสนใจด้วยในการย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงคือก็มีความ หวั่นไหวเหมือนกันนะพอได้รับข่าวว่าแบบปารีสสนใจอะไรประมาณนั้น อย่างที่เราทราบกันครับเลโอนาร์โดผอ.กีฬาของเปเชมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมิโนเรโอล่านะครับโดยที่จารุจิดอนนารุม่าที่เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับเปเชเนี่ยล่าสุดเลยก็เป็นนักเตะในสังกัดของเรโอล่านะฮะเพราะฉะนั้นสื่อเขาก็เชื่อว่าการพูดคุยในดีลของปอป็อกบาเนี่ยมันก็น่าจะดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรโอล่าเข้าไปคุยกับเปเชทั้งเรื่องของมอยเซคีนทั้งเรื่องของดอนนารุม่านะครับแล้วมันจะมีหรอที่จะไม่พูดถึงปอป็อกบาที่ก็มีข่าวว่าจะย้ายทีมในตอนนี้สัญญาเหลือน้อยนะครับน่าจะมีการคุยไปแล้ว แต่ว่าเรื่องนึงที่เปเชต้องเคลียร์ให้ได้ก่อน นะฮะก่อนที่จะเอาป็อกบาไปก็คือต้องปล่อยนักเตะที่ไม่ใช้งานออกไปจากทีมนะครับเพราะว่าเนี่ยพวกเขาเพิ่งดึงเข้าไปร่วมทีม4คนตัวเด่นๆเลยนะไวนาดุมนะครับรามอสเพิ่งจะเปิดตัวดอนนารุม่าแล้วก็อัชราฟฮาคีมีนะครับ4ตัวท็อปเลย ถ้าเกิดไม่ปล่อยเลยก็คือขี่คอกันตายนะครับคนเก่าๆก็ยังอยู่คนใหม่ก็เข้ามาเสริมเนี่ยมันทับกันเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงกฎ financial fair play ที่จะเป็นการ violate นะครับที่จะเป็นการผิดกฎเนี่ยยังไงปารีสก็ต้องปล่อยนักเตะออกนะครับแล้วในตามข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่ามีแพลนจะทำทุนให้ได้ขายออกนักเตะที่ไม่ใช้งานนะครับกี่คนกี่คนก็แล้วแต่จะได้ประมาณ150ล้านยูโรนะฮะโอ้คราวนี้เงินเหลือๆก็สามารถเอาส่วนนี้มาจ่ายในค่าตัวของป็อกบาได้ซึ่งคาดว่าป็อกบาน่าจะมีค่าตัวไม่เกิน 50-60 ล้านยูโรนะครับด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงน่าจะเป็นเช่นนั้น นอกจากนั้นเนี่ยทางด้านของ Gazzetta dello Sport นะครับสื่อฝั่งอิตาลี เขาก็รายงานเสริมนะครับว่าป็อกบาถูก list ว่าเป็นแข้งเป้าหมายของเปเชแบบเป็นทางการนะครับตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาคือสนใจอาจจะสนแบบแวบๆมานานแล้วแต่ถูก list เอาไว้ว่าจะเอาเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้ว และความจริงจังในดีลนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ อย่างไรก็ตามครับพอกระแสข่าวออกมาเป็นแบบนี้การซื้อป็อกบาถ้าเกิดจะเกิดขึ้นอาจต้องไปเกิดช่วงปลายตลาดนู่นเลยนะครับรอโละแข้งก่อนเพราะตอนนี้ พวกเขาแทบจะไม่ได้ปล่อยใครเลยนะครับก็ต้องปล่อยไปทีละคนทีละคนพอสะสมเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาจัดป็อกบาไปอันนี้เป็นการรายงานของเลกิปนะครับสื่อหัวใหญ่เลยของฝรั่งเศสแล้วก็มีหลายเจ้าที่แพรมๆข้อมูลโผล่ออกมาอย่างที่ผมหยิบยกมาวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Gazzetta dello Sport นะฮะ รอดูต่อไปแล้วกันเอาไงถ้าเกิดป็อกบาย้ายเราก็น่าจะได้เห็นทิศทางอนาคตของพวกฟันเดอร์เบก แล้วก็อีกหลายๆคนในทีมได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะนี่คือดีลใหญ่ วันนี้มีแต่ข่าวนักเตะฝรั่งเศส นักเตะฝรั่งเศสล้วนๆเลย อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับดีลของราฟาเอลวารานนะครับมาจากสำนักข่าวเอลมุนโดสื่อระดับประเทศของสเปนเลยนะครับใหญ่มาก รายงานออกมานะครับว่าปัจจัยหลักที่ทำให้วารานต้องการจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ not about money แต่เป็นเรื่องของความอิ่มตัวล้วนๆนะฮะอันนี้เหตุผลจะต่างจากเมื่อวานที่ผมรายงานไปเนาะเพราะเมื่อวานคือวารานเนี่ยอยากจะมาแมนยูเพราะว่าแมนยูจ่ายค่าเหนื่อยให้ได้เยอะนะครับมากกว่าที่มาดริดเขาจ่ายให้ไหว นะครับซึ่ง สื่อเขาบอกว่า สาเหตุที่วารานจะออกมาคือความอิ่มตัวก็คือได้มาหมดแล้วทั้งแชมป์ลาลิก้านะครับแชมป์ UCL แชมป์บอลถ้วยแชมป์โลกนะครับกัปตันทีมก็เป็นมาแล้วซึ่งกับอายุของเขาตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ต้องหาความท้าทายครั้งใหม่จริงๆนะครับ New Challenge เนี่ยพร้อมแล้วตอนนี้กับมาดริดคือมันอิ่มจริงๆไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงราคา50ล้านปอนด์เป็นราคาที่บอร์ดบริหารของมาดริดเนี่ยเขายอมรับได้นะครับพร้อมจะรับฟังในราคานี้50ล้านปอนด์และเนี่ยคือราคาแรกที่มาดริดพร้อมจะคุยอยู่แล้วถ้าเกิดแมนยูจะเข้ามาคุยเนี่ยอย่างต่ำต้องยื่น50เพราะทีมก็มองไว้ว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเขาก็พอจะมีตัวแทนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็ก อย่างดาวิดอาลาบ้าที่มึงย้ายเข้ามายืนคู่กับเอแดเมลิเตานะครับอันนี้คือ2ตัวจริงที่จะขึ้นมาแทนวารานกับรามอสก็มีวางแผนเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นวารานก็โอเคพร้อมปล่อยแหละแต่ขอเงินที่มันดีๆหน่อยได้ไหมนะครับ นอกจากนั้นทางเอลมุนโดก็อ้างครับว่าจากข้อมูลวงในที่ได้มาจากฝั่งอังกฤษเนี่ยตอนนี้แมนยูก็เข้าใกล้วารานแล้วจริงๆนะแต่ว่ายังไม่มีการตัดสินใจหรือว่าการเดินดีลครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับยังไม่มี Official Bid นะตามเดิมเพราะตอนนี้นักเตะยังไม่ได้กลับมาเข้าสู่แคมป์ของสโมสรนะครับต้องรอไปก่อนนะสำหรับฝั่งของแมนยูแล้วก็ราฟาเอลวารานนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนถามเข้ามาก็คือเรื่องของกามาแวงก้านะฮะ โรมาโน่แล้วก็อีกหลายๆสื่อวันนี้เขารายงานออกมาบอกว่ายังไม่มีอัปเดตใหญ่นะครับยังไม่มี major update รอทิศทางเกี่ยวกับการยื่นซื้อแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย30ล้านยูโรที่เคยมีข่าวออกมาอาจจะเป็นราคาที่ มันควรจะเป็นตามนั้นน่ะแต่ว่ามันถูกเกินไปสำหรับฝั่งของผู้ขายนะครับคือผู้ขายเขาอาจจะเหลือสัญญาปีเดียวก็จริงแต่เขาก็ต้องการระดับที่มันเยอะกว่านั้นหน่อยนะครับประมาณ 40-50 ล้านยูโรเป็นขั้นต่ำก็ต้องรอแหละว่าแมนยูจะตัดสินใจอย่างไรในการเดินดีลอันนี้จะยื่นครั้งแรกเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าแมนยูสนใจไหมสนจริงและจะเอาแน่นอนในซัมเมอร์นี้นะครับรอติดตามกันต่อนะครับนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้ครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วเพจช่วงนี้ก็ลงข่าวทุกวันรวมไปถึง Instagram เรื่องราวด้านอื่นๆของกันโตน่าก็อยู่ในนั้นนะครับผมฝากสปอนเซอร์ด้วยครับยาธาตุจอมทองและยาไทย123นะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ที่siamsport halftime ช่วงเที่ยง 5 นาทีนะครับวันนี้กันโตน่าไปก่อนแล้วสวัสดีครับ